จ๊ะเอ๋ เอ้า <laughs> คือลอยหน้าลอยตาคือแท้ลูก โอ้ย นอนเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเด้อ เนอะ นอนเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่ม มันก็ยังง่วงอยู่เหรอ ดูโชว์ฟันหลอด้วย โชว์ฟันหลอด้วย ดูดิ <laughs> อะ โชว์ฟันหลอด้วยเหรอ โชว์ฟันหลอด้วย เอา อิหยังกันอีกบ่นี่ ไหนไปทำพี่ถุงเงิน ไปแกล้งกัน เอา เบียดกันออกบัดนี้ เอา อ้วน อ้วนดันออกหั่น เออ พุ่น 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 อยู่พุ่น หลับ แลมโบ้หลับบ่ลูก โบ้หลับครับ หลับตลอดทั้งวันเลย เอ้ย เอาหน้ามาดู อ้วนอย่ามาซุนแม่ โอ้ อ้วนนี่มันต้นอย่างน้อย มาตำเขาแต่ละบาทนี่ไงเงือบตัวกระโดดมา บักหลา วันนี้แม่ออกไปหน้าบ้านเหรอ โบ้ วันนี้ออกไปหน้าบ้านยังครับ ไปดูนกยัง บ่พากันออกจากห้องเลย มื้อนี้เริ่มฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อน สงสัยสิหมดหน้าหนาวล่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าสิเย็นอยู่นี่ เย็นก็บ่เย็นแฮงคือเก่าล่ะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นละ สงสัยกลางเดือนนี่สิฮ้อนแน่เลย เข้าหน้าฮ้อน อยู่ยากเด้บัดนี้หน้าฮ้อน เอาไปกันหมดแล้วบัดนี้ เอาไปกันหมดแล้วล่ะแลมโบ้ ค่ำแล้วเด้บักหล่า ตื่นเถอะ ลูกบ่ตื่น ลูกนอนอย่างเดียวเลย จมูกเย็นต้อยๆ นอนกับพื้นตรงที่ละนี่ พื้นก็เย็น พื้นก็เย็น ฮะ นอนกับพื้นมันเย็นใช่ไหมลูก เดี๋ยวครับ มันเย็นน่ะ <laughs> แลมโบ้ออกนอนกับพื้นมันเย็นนะครับ ทำไม โอ้ย แม่แกล้งแล้วว่าได้นอนตรงเย็นน่ะ น่าจงการ แม่แกล้งแลมโบ้เด้อ ก็บักหล่าว่าทันได้หลับ แม่ก็เลยมาเล่นนำ ถ้าแลมโบ้หลับแล้วแม่ก็จะไม่มาแกล้งเลย เพิ่นนะ <laughs> เอาหลับต่อ นี่ เอาหลับต่อซะลูก อา จมูกสีชมพู อา ปากก็สีชมพู น่ารักเด้อพี่น้อง น่ารักมาก จมูกก็จะ หลับเหรอ หลับหรือยัง หลับหรือยัง แม่มาแกล้งทำไมเนี่ย หนูจะนอนนะ จ่มในใจ ใช่ไหม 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 หือ หือ เฮ็ดว่าแต่ตีพี่น้อง คันแข้วอีหลีเด้น คางกะบำบำ ดื้อเงียบ มันดื้อเงียบเลยพี่น้อง นี่เห็นจั่งซี้ บ่คือเฮง เฮงนี่ โอ้โห โหนหั้นโหนนี่ ปีนป่าย แลมโบ้หาจับแต่แมงสาบ จับหนูนานๆ ได้ที <laughs> ไปละจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้องๆ นะจ้า ไปละจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย